สวัสดีครับ หลายคนนะครับคงสงสัยนะครับว่าค่า pe ที่เราเห็นนะครับมันคืออะไร วันนี้นะครับผมจะมาบอกความหมายนะครับของค่า pe รวมถึงสูตรลับนะครับในการคำนวณค่า pe เองนะครับซึ่งสามารถใช้ในการคำนวณค่า pe ในอนาคตเองได้ด้วยนะครับซึ่งสูตรที่จะใช้ในวันนี้นะครับเราใช้แค่โปรแกรม Excel เพียงอย่างเดียวนะครับก็สามารถหาค่า pe เองได้เลยนะครับซึ่งหุ้นตัวอย่างนะครับวันนี้ที่ผมจะมาคำนวณค่า pe ให้ดูนะครับจะเป็นหุ้น bem เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่า pe คืออะไรแล้วเราคำนวณมันได้อย่างไร เรามาเริ่มในส่วนความหมายของคำว่า pe กันก่อนนะครับ pe นะครับเป็นสูตรการเงินชนิดหนึ่งนะครับมาจาก P นะครับหารด้วย E นะครับเรามาดูความหมายของคำว่า P ก่อนนะครับ P นะครับก็คือ Market Value per share นะครับถ้าเราพูดง่ายๆเนี่ยก็คือราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับ E นะครับย่อมาจาก Earnings per share หรือเรียกว่า อี พี เอส นะครับนั่นหมายถึงว่าเวลาบริษัทกำไรเนี่ยเราหารเป็นต่อหุ้นมานะครับก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับนั่นคือความหมายของค่า pe นะครับเดี๋ยวเรามาใช้สูตร Excel นะครับคำนวณหาค่า pe นะครับแล้วเรามาดูกันว่าค่า pe นะครับแบบไหนเรียกว่าถูกแบบไหนเรียกว่าแพงนะครับจากสูตรคำนวณ คราวนี้นะครับเรามาดูวิธีการคำนวณสูตร Excel นะครับหาค่า pe ของหุ้น bem กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สูตร pe กันก่อนนะครับ pe นะครับก็คือตัว P นะครับหารด้วย E นะครับตัว P นะครับก็คือราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับหารด้วยกำไรต่อหุ้น ขั้นแรกนะครับเรามาที่ตัว P ก่อนสมมุติว่าหุ้น bem นะครับผมซื้อด้วยในราคาแปดบาท นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับแปดบาท หลังจากนั้นนะครับเราได้ตัว P มาแล้ว เราก็ไปหาค่าของตัว E กัน อี พี เอส ก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับการหา อี พี เอส นะครับ ให้เรา เอากำไรสุทธิมาก่อนนะครับกำไรสุทธินะครับหาได้จากเว็บของ set นะครับ ไปที่ bem นะครับ เสร็จแล้วเลือกงบการเงิน ตรงนี้นะครับกำไรสุทธินะครับเราสามารถ Copy ค่าตรงนี้มาใส่ Excel ของเราได้เลยนะครับเพื่อหาค่า pe ส่วนถัดมานะครับ เราจะต้องหาจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น bem ก่อนว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับให้เข้าไปที่เว็บ set นะครับแล้วก็เลือกบริษัท slash หลักทรัพย์ หลังจากนั้นนะครับมาดูตรงส่วนนี้นะครับก็คือส่วนจำนวนหุ้นของ bem ทั้งหมดนะครับ ให้เรา Copy มาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตรงนี้เราใช้หลักล้านนะครับไม่ใช้ตรงนี้เพราะกำไรเนี่ยมันเป็นหลักล้านเหมือนกัน เราเลือกหนึ่งห้าสองแปดห้านะครับมาใส่ในสูตร Excel เรา คราวนี้เราจะได้ ตัว E แล้วนะครับ ตัว E เกิดจากอะไรนะครับ ตัว E ก็คือกำไรนะครับของบริษัท หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ slash ด้วยตัวนี้นะครับ เราจะได้กำไรต่อหุ้นมานะครับ ก็ใช้สูตรเหมือนกันเลย นะครับ เราก็จะได้ตัว E มาแล้วนะครับ อี พี เอส ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดหนึ่งสาม ค่าตัวนี้นะครับ เราสามารถ หาได้จากเว็บไซต์ของ set เหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดหนึ่งสาม เท่ากันเลย นะครับ คราวนี้เรามาดูค่า pe เราจะได้ค่า pe ของแต่ละปีมาแล้ว สมมุติว่าปัจจุบันเราซื้อ แปด บาทนะครับ ค่า pe คือ ราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับ หารด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับ slash ด้วยตัวนี้เราจะได้ค่า P เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นในราคา แปด บาทปัจจุบันครับ เราจะได้ค่า pe เทียบกับกำไรในปี สองห้าหกศูนย์ กำไร สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ก็คือประมาณนี้ นะครับ เราก็จะเทียบกับค่าเฉลี่ย pe ได้ นะครับ คราวนี้เราใช้ค่า pe ยังไงนะครับ เพื่อดูราคาว่าหุ้นของเรานั้นถูกหรือแพงนะครับ อขอกลับมานิดนึงก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราเทียบกับกำไรปี สองห้าหกศูนย์ เราซื้อหุ้นในราคา เจ็ด บาท เห็นไหมครับ ค่า pe ลดลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าปี สองห้าหกศูนย์ ครับกำไรเป็น ห้าพัน ล้าน ค่า pe ก็จะลดลงอีก เพราะฉะนั้นจริงนะครับ ถ้าค่า pe ยิ่งต่ำก็แปลว่า หุ้นตัวนั้นถูกนะครับ ตามสูตรทางการเงินแล้ว คราวนี้ผมใช้ค่า pe ยังไงนะครับ ในการซื้อหุ้นนะครับ ผมจะไม่ใช้ค่า pe ในอดีตนะครับ ในการตัดสินใจลงทุนซื้อหุ้นตัวไหนนะครับ แต่ว่าผมจะประมาณการค่า pe ในอนาคต หลักการทำนะครับตัวอย่างนะครับ เช่นหุ้น bem นะครับ ผมประมาณการว่า สองห้าหกห้า เนี่ยสถานการณ์โควิดไม่มีแล้วนะครับ ผมก็จะประมาณว่ากำไรสุทธิในอนาคตน่าจะใกล้เคียงกับปี สองห้าหกสอง อย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณค่า อี พี เอส ในอนาคตมา อันนี้ผมเรียกว่า future นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหุ้นตกคนเททิ้งนะครับ ผมสะสมหุ้นในราคาสมมุติว่า เจ็ดจุดห้า นะครับ ค่า pe ผมได้มาในอนาคตเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ถ้ากำไรเป็นแบบนี้ นะผมก็จะค่า pe เนี่ยมาเปรียบเทียบในอดีตว่าเอ้ย ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า เทียบกับ pe ที่เคยมีแล้ว ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือต่ำกว่าทั้งหมด ผมคิดว่าราคาเนี้ย เป็นราคาหุ้นที่ต่ำกว่าความเป็นจริงในอดีตนะครับ ผมก็จะซื้อทยอยเก็บนะครับ แล้วก็จะขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือหลักการสะสมหุ้นหรือซื้อหุ้น หรือการประเมินว่าหุ้นนั้นถูกหรือแพงด้วย pe แต่อย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่ากำไรสุทธิของบริษัทตัวนี้มันจะเป็นเท่านี้จริงหรือเปล่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์วิกฤตหรือเหตุการณ์อะไรต่างๆทำให้บริษัทเหลือพันล้านอย่างนี้นะครับ ค่า pe จะกลายเป็นร้อยเลย หรือว่าอาจจะขาดทุน ห้าร้อย ล้านอย่างนี้นะครับ ก็จะติดลบ เพราะฉะนั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ต้องระวังในส่วนนี้ไว้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ค่า pe เนี่ยเพื่อหาว่าหุ้นถูกหุ้นแพงได้นะครับ โดยการประมาณการ อี พี เอส นะครับ แล้วก็ซื้อหุ้นในราคาที่เราคิดว่า เรารับได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการคำนวณสูตร pe ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ